ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือซักผ้าค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ว่าจะเอายายออกเดิน เพราะว่า เออเสื้อผ้าก็พอใส่ได้บ้างแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเอาออกข้างนอกนะ ก็อยากให้แกดูดีหน่อย เพราะว่าแถวนี้รู้จักยายไปหมด เราก็อยากจะให้ยายดูดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะเอายายใส่รองเท้า Let's go เดินไปก็เดินมาแย่จังเลยกางเกงตัวนี้ก็ไม่มีกระเป๋าด้วยนะ ไม่มีกระเป๋าเลย Come on, let's go. ดูเขาสิเขาก็กระโดดใหญ่เลย Be careful, make a gonna pull you, okay? Be careful. Oop. Make a stop. Stay. Just hold her, hold her, okay? Not let her walk. Make a stop. Now go ahead. Now we can walk together. Be careful. You're gonna hold her. อุ๊บแม่สรุปแล้วไปไม่ได้ปรากฏว่า
ยังไม่ได้เริ่มเดินเลยก็หกล้มแล้ว หมาก็ยืนอยู่เฉยๆนะ แต่คุณยายหกล้มเฉยเลย
ตั้งท่าอย่างดีเลย จะให้เดิน ยายไม่ได้เดินนานเดินไม่ถูกค่ะ หกล้มหน้าบ้านเลย เลยต้องเอามาเดินแถวนี้ จะให้เดินออกกำลังกายซะหน่อย หมดท่าเลย Let's go walk. Yeah, keep walking, keep walking. ต้องเอาแกเดินสักสามรอบเลยแหละ สปริงเกอร์ก็วิ่งนะ Be careful, watch your step. Keep walking, come on. Watch your step, okay? That's good. Okay. Now go that way. Be careful with that. See that? อืม โอ้โห เจ้าเมกะก็อึไว้เยอะเลยค่ะ See that? The star fruit. Ooh, a lot of flower coming. อ๋อ ดูสิ ดอกมะเฟืองค่ะ ออกเต็มต้นเลย โอ้ แจ๋วเลย แจ๋วเลย โอเค keep walking, keep walking. ตอนนี้ก็จะพายายออกมาเดินแบบนี้ค่ะ จับเดินทุกวันทุกวันให้ชินก่อนแล้วค่อยพาออกไปเดินข้างนอก ตั้งใจมากเลยนะเนี่ย จะให้ออกไปเดินข้างนอก Be careful. แกเดินไม่เป็นค่ะ ไม่ได้เดินตั้งนานแล้วเดินขึ้นเดินลงคือไอ้ขั้นตามขั้นตามขึ้นลงเนินอะไรอย่างเงี้ยเดินไม่ถูกละ Right here on the right side, walk on the right side there. Okay, go ahead, keep walking. เดินแบบขาก้าวไม่ออก เพราะว่าไม่ได้เดินมาเป็นปีเลยค่ะ ปีกว่านะ ตั้งแต่โควิดอ่ะไม่เคยเดินเลย Does that look beautiful? Huh? Remember your home right here? The other home, remember that? Huh? No. No? It's your home, right? Look at this flower. Look at that. Does that look beautiful like that? Do you like it? <laughs> เมื่อวานซืนป้ามารื้อออกหมดเลยแล้วก็จับเขาม้วนเป็นกลมๆรอบเอ่อไอตัวเหล็กดัดเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันไต่ขึ้นไปบนต้นไม้หมดเลย โอเค keep walking ก็เอาออกเดินจนได้เนาะ เอาเดินแค่รอบๆบ้านแล้วกัน เพราะว่าถ้าเดินมากกว่านี้คงไม่ไหว ไม่น่าเชื่อเนอะว่าเดินไม่เป็นเลยอ่ะ เพราะว่าปกติอยู่บ้านแกจะนั่งอยู่กับที่ this way go this way เห็นไหมนี่ เดินนักเลงด้วยนะ เอามือล้วงกระเป๋าเดินเห็นไหมนี่ อ่ะ ค่อยเดิน ค่อยยังชั่วหน่อยเห็นไหมเริ่มเดินได้ละ ต้องปล่อยแกเดินไป No, go this way, go this way, go at the back, go that way, yeah. We gonna go walk around. เอาละค่ะ เดินได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ เมื่อกี้อ่ะออกมายังไม่ถึงไหนเลยนี่ ตรงขั้นนี้เห็นไหมเหยียบปุ๊บลงมาล้มเลย not this way นี่ยังไม่ครบหนึ่งรอบนะเนี่ย Be careful what your step. ปล่อยให้เดินไปเรื่อยๆ เดินตั้งนานเพิ่งจะรอบนึง เดินมาดูฟังเขาร้องสิอ้ออ้อ <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย นกอีกานะ Go this way. ยิ่งเดินก็ยิ่งให้ออกไกลเรื่อย รถเก็บขยะก็จะมาทางนี้ Right here. Yeah, it is. Step up. Yeah, be careful. Stay right here. You see that? เสร็จเรียบร้อยอ๋อ ล้มแล้ว ใช่ ทำขยะล้มเลย ไม่เก็บให้ด้วย Watch your step, be careful. One, two, three. Good girl. ก็ว่าเหมือนกับคนหัดเดินใหม่จริงๆอะเนาะ เพราะยายไม่ค่อยยกขา เดินไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ยอมยกขาเลยอะโอเค let's go walk. Go around. ตอนนี้ก็รอบที่สอง เดี๋ยวจะเอาเดินอีกรอบหนึ่งรอบที่สามไม่รู้ยายจะเดินไหวหรือเปล่าเนาะ พาเดินไปเรื่อยค่ะ หยุดเดินแล้วค่ะ เดินไม่ไหวแล้วรอบที่สอง โอเค come on, come on, just walk. ต้องฉุดดันกันแล้ว <laughs> ไม่ยอมเดิน Watch your step. เอ้ย แม่กลัวตกถนน แล้วตัวก็เบ้อเร่อเลยเมื่อกี้ช่วยกันดึงขึ้น กว่าจะขึ้นตั้งนาน โอเค Now open the door. อู้เก่งเปิดประตูได้ด้วย โอเค Now we gonna turn left. Keep walking, be careful. โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเดินแบบนี้อีก ต้องเอาเดินให้ชิน Now watch your step. Be careful. Up. One up. อุ้ย Another one. Up. แกยกตัวแกไม่ขึ้น โอเค Now we home. Okay, go ahead, push. You know how to get in. โอเค โอ้ย เดินแค่สองรอบค่ะ เพราะว่ายายเดินไม่ไหว โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย